เกาะมือมาดู เกาะมือมามิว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 เกาะมือมา สวัสดีเพื่อนทุกคนครับวันนี้นะครับผมนะครับรัชอูมนักร้องเสียงเพี้ยนนะครับวันนี้ก็จะมาแกล้งแมวที่บ้านนะครับดูที่ว่ามันจะกระโดดออกจากห้องน้ำยังไงนะครับคือตอนเนี้ยห้องน้ำผมอะผมกำลังจะล้างทิ้งใหญ่ไงเนี่ยเห็นปะแล้วคือผมกำลังปล่อยน้ำออกมาให้หมดอะทีเนี้ยแมวผมมันชอบตามผมมาใช่ปะมันก็มากินน้ำที่ว่าอ่างเทงเล็กทีเนี้ยผมก็แกล้งมันผมก็เปิดน้ำให้เต็มห้องน้ำเลยอะ ผมจะดูมันสิว่ามันจะกระโดดออกมาจากห้องน้ำจากทางไหนโอเค เรามาดูกันดีกว่า ผมจะลองแกล้งเรียกมันนะ มิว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  มิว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  คือต้องบอกว่าแมวตัวเนี้ยมันติดผมมากเลยนะพอผมไปไหนมันก็จะเดินตาม พอผมนั่งอยู่มันจะมาเคลียร์คอมาเล่นกับผมนะ โอเค เป็นแมวที่เชื่องและติดผมมาก ผมจะลองทดสอบสิว่ามันจะ <laughs> แมวมันจะหนีรอดออกจากสถานการณ์แบบนี้ได้ยังไง โอเคเรามาดูดีกว่านะ ตึ๊บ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 มิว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  มิวมิวมิว มาเลยมาเกาะมือมาดู เกาะมือมามิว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 เกาะมือมา อุ้ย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  อุ้ยแมวไม่กลัวน้ำครับเพื่อนเพื่อน แมวไม่กลัวน้ำ คิดดูมันกระโดดออกมาเลยเนี่ย สุดยอดตัวนี้มันไม่ มาซบมาใส่ผมจะสนิทกับแมวตัวนี้มากนะครับ สนิทมากจนถึงสนิทที่สุดเลยเห็นไหมไง มาเลย ขึ้นมาแล้วขึ้นมา ไม่มาเว้ยมาทางนี้เว้ย เว้ยมาทางนี้เว้ย <laughs> สงสารเนี่ยเปียกน้ำ โอ้ย เงี้ยว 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 โอเคครับไปแล้วครับบาย เมียวเมียว เปลี่ยนมุมกล้องกัน